สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ mimithetarot อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปดวงรายเดือนตุลาคมของชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะมิมี่ก็ได้แบ่งเป็นแบบตะวันตกนะคะ และเช่นเคยค่ะ ในรายละเอียดคลิปนะคะ ก็จะมีการเรียนการงานการเงินนะคะ และความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะ มีดวงสุขภาพและคำแนะนำด้วยนะคะ ในท้ายคลิปนะคะมิมี่ก็จะแจ้งข่าวในสองเรื่องด้วยกันนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูดวงกันเลยนะคะว่าการเรียนในเดือนนี้ค่ะ น้องๆเขาจะเป็นยังไงบ้างคะ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้น้องๆกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ น้องๆ เอ่อ ตัวเองอะค่ะ อาจจะรู้สึกว่าเหมือนหมดไฟเหนื่อยหน่ายกับตัวเอง ไม่ค่อยมี passion ในการเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องๆนะคะ ได้แบบเรียนหนักมากนะคะ หรือว่ากำลังเหมือนพบเจอกับสถานการณ์อะไรที่แบบว่า เออ จะตัดสินใจยังไงดี จะไปข้างหน้าหรือข้างหลัง จะเลือกตัวไหน เลือกตัวไหนดีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยากจะบอกน้องๆนะคะว่าให้วางใจได้เลยค่ะ เพราะว่าการเรียนของน้องๆนะคะ ในอนาคตอะค่ะ กำลังจะส่งผลดีนะคะ น้องๆจะเอ่อมีไฟขึ้นขยันขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องๆนะคะ ได้พบเจอกับเหมือนสถานการณ์ที่ดีอะค่ะ บางคนนะคะได้รับคะแนนที่ดีนะคะ ได้ เอ่อ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะ ทำให้น้องๆนะคะ มีไฟที่อยากจะขยันเรียนมากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วทิศทางการเรียนนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิก ในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างคะ ในเดือนนี้นะคะ ดูเหมือนน้องๆนะคะ จะได้ลุยงานเพียบเลยนะคะ จะมีงานเข้ามาให้น้องๆได้ทำมาก บางคนอาจจะเป็นงานด่วนก็ได้ค่ะ งานนั้นนะคะก็เหมือน เอ่อ ถ้าเกิดว่าถามว่าผลลัพธ์ของงานจะเป็นยังไงอะค่ะ ดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับการกระทำของน้องๆเลยนะคะ ว่าน้องๆทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ ถ้าทำได้ดีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะโดดเด่นเป็นที่สนใจค่ะ หรือว่าได้คะแนนเยอะๆ ได้คะแนนท็อปเลยก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อะค่ะ อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ไพ่นะคะก็อยากจะบอกนะคะว่าในเดือนนี้อะค่ะน้องๆมีเกณฑ์นะคะที่จะมีชื่อเสียงนะคะหรือว่าถ้าไปประกวดอะไรนะคะน้องๆก็มีโอกาสนะคะที่จะได้รางวัลชนะค่ะลองดูนะคะว่าน้องๆเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะในเดือนนี้นะคะดูเหมือนเอ่อไพ่อะค่ะอยากจะบอกว่าน้องๆนะคะได้รับความประสบความสำเร็จดีนะคะยังไงซะอะค่ะการเรียนน้องๆก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะในเดือนนี้พี่มีมี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงการงานนะคะจะเป็นยังไงบ้างค่ะเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้คนทำงานกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่คะไพ่หล่นนะคะดูเหมือนในเดือนนี้อะค่ะจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะในเรื่องการงานเหมือนน้องๆจะต้อง action อะไรอย่างนี้มากหน่อยนะคะแต่ว่าน้องๆนะคะเอ่อไพ่ก็ขึ้นมานะคะการงานนะคะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะแล้วก็เป็นคนขยันค่ะเดือนนี้นะคะการงานจะส่งผลดีมากๆเลยค่ะจะทำให้คุณนะคะมีความสุขค่ะแล้วก็บางคนนะคะจะได้ใช้เวลาได้กับครอบครัวได้มากขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทิศทางแนวโน้มอะค่ะการงานในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไงการงานนะคะบางคนนะคะถ้าเกิดว่าทำงานที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆหรือว่ามีหุ้นส่วนนะคะอาจจะเหมือนหยุดชะงักไปก่อนนะคะหรือว่าไม่ค่อยได้แบบลุยเต็มที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครทำงานเป็นทีมทำงานกับกับเพื่อนๆนะคะเป็นทีมร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะดูเหมือนโปรเจกต์นั้นก็เดี๋ยวกำลังจะจบไปอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างค่ะ ไพ่บอกว่านะคะ เอ่อ ไม่ต้องกลัวนะคะ ให้เดินหน้าทำงานเต็มที่ไปเลยค่ะ เพราะว่าในเดือนนี้อะค่ะ คุณดูเหมือนจะแบบไม่ค่อยได้ใช้อารมณ์นะคะ คือเหมือนตัดสินใจทำอะไรด้วยเหตุผลมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณดูเหมือนจะอยากที่จะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับฐานะการเงินของตัวเองนะคะ ก็ให้ลุยเต็มที่ไปเลยนะคะ ยังไงก็ทำได้อยู่แล้วค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงการงานค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่การเงินของชาวราศีพิจิกเลยนะคะ ตอนนี้สถานการณ์การเงินชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีพิจิกนะคะ บางคนยังรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจนะคะ กับ เอ่อ สถานะการเงินของตัวเองอะค่ะ บางคนนะคะรู้สึกว่าไม่มั่นคงเท่าไหร่นะคะ คุณรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยปลอดภัยอะไรแบบนี้ค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ รู้สึกว่ายังต้องหาเงินได้มากกว่านี้ ต้องหาเงินเพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วทิศทางแนวโน้มอะค่ะ ในเรื่องการเงินในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ อะไรจะเกิดขึ้นคะไพ่ก็อยากจะบอกนะคะว่าให้เหมือนมองไปที่ข้างหน้านะคะ มองไปที่อนาคตค่ะ เหมือนการเงินของคุณนะคะ กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ โอกาสสำคัญนะคะ แต่ว่าโอกาสนั้นนะคะ อาจจะแบบอยู่เหมือนมาจากทางไกลอะไรแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่อไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าทำงานกับชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ค่ะ จะทำให้คุณนะคะ มีทิศทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนนะคะ สักพักนะคะ คุณจะเริ่มคิดได้นะคะ หรือว่าคิดออกค่ะว่าไอเดียการทำเงินของคุณนะคะ คืออะไรดีนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ด้วยนะคะว่าการเงินของชาวราศีพิจิกอะค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างคะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่า เอ่อ เหมือนความเสียใจอะค่ะ หรือว่าความท้อใจนะคะ ในเรื่องการเงินความผิดหวังอะไรแบบนี้ค่ะ มันกำลังจะจบไปนะคะ ก็อยากจะให้คุณนะคะ ลองฮึดสู้ ลองฮึดสู้นะคะ แล้วก็ลองมองหาค่ะว่าโอกาสใหม่ๆในการเงินของคุณคืออะไรค่ะ แล้วคุณก็จะเกิดไอเดียนั้นนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ดวงความรักของคนโสดกันบ้างนะคะ มาดูกันค่ะว่าตอนนี้อะค่ะ คนโสดกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่คะ คนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ บางคนนะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นค่ะ อยากที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ กำลังบิวกำลังสร้างตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินนะคะ หรือว่าความคิดความรู้สึกอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอยากที่จะเป็นตัวเองนะคะ อยากที่จะเหมือนเข้มแข็งในเรื่องความรักมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ใน process นะคะ ก็คุณ เอ่อ ดูเหมือนจะมาในทิศทางที่ดีแล้วก็ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเป็นทิศทางที่คุณถนัดนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเหมือนกำลังขาดไอเดียที่ถูกต้องหรือว่าทิศทางที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะ ไพ่ก็เลยเหมือนอยากจะบอกคุณนะคะว่าลองเข้าสังคมนะคะ อาจจะทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองได้เร็วมากขึ้น หรือว่าทำให้คุณนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ชาวราศีพิจิก เรามาดูกันนะคะว่า แล้วทิศทางความรักของคนโสดในเดือนนี้อะค่ะ จะเป็นยังไงบ้างคะเอ่อ ในบางคนนะคะ เหมือนกำลังพยายามที่จะจีบใครบางคนอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ค่ะ แต่รู้สึกว่าตัวคุณเองอะค่ะ ยังรู้สึกว่า อืม ทำไมยังไม่ค่อยได้ผลเลยอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนยังขาดวิธีการอยู่นะคะ มาดูกันค่ะว่าทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้ค่ะ เอ่อ ตัวคุณเองนะคะ คนที่พยายามจีบใครอยู่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า อืม ทำไมมันดูเหนื่อย ดูยากเย็นจังเลย ดูไม่มีความหวังเลย อะไรแบบนี้ค่ะ ดูมีอุปสรรคเข้ามานะคะ หรือว่าใครบางคนที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่อะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าบางทีก็รู้สึกเหมือนไม่มีความหวังเลย อะไรแบบนี้ค่ะ คุณรู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อย มันยาก มันเย็น อะไรแบบนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างคะไพ่อยากจะบอกนะคะว่า เอ่อ โอกาสเก่าๆอะค่ะ หรือว่าอะไรที่มันคุณรู้สึกว่าอยู่ไกล เช่น คนที่บางคนกำลังจีบคนอยู่ไกลอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ ไพ่อยากจะให้ลองเวทดูนะคะว่ามันมีความเป็นไปได้ไหม เขาอยากจะให้คุณเปิดตัวเปิดใจให้มากขึ้นกว่านี้อะค่ะ ดูเหมือนโอกาสของคุณนะคะ มันกำลังจะเข้ามานะคะ โอกาสนี้อาจจะยังทำให้คุณนะคะ ไม่เป็นตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ลองดูนะคะว่าความรักครั้งนี้ทำให้คุณมีความสุขจริงๆหรือเปล่า แล้วก็สำหรับคนที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่นะคะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่า เอ่อ เหมือนบางทีอะค่ะ ให้ลอง ถ้าคุณได้ตั้งเป้าหมายไกลไว้แล้วอะค่ะ ให้ลองเซตเป้าหมายระยะสั้นดูนะคะ แล้วให้ลองเวทดูว่าอะไรที่มันแบบสำคัญมากที่สุด หรือว่ามันควรจะเป็นได้มากกว่า หรือว่าเหมือนแบบเป้าหมายอะไรที่มันใกล้ที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วพอคุณทำได้นะคะ มันจะทำให้คุณมีกำลังใจ แล้วก็ไปเป้าหมายถัดไปได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรักของคนโสดค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ดวงความรักของคนมีคู่กันเลยนะคะ ดวงความรักของคนมีคู่ชาวราศีพิจิกค่ะ ตอนนี้คุณกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่คะคนมีคู่ดูเหมือนเพิ่งผ่านปัญหาอะไรมานะคะ ปัญหานี้อะค่ะ เคยทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ แล้วก็สร้างบาดแผลไว้มากมายค่ะ เป็นปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ กับเรื่องของความรักอะค่ะ บางคนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีตัวเลือกเข้ามานะคะ ก็เลยทำให้คุณได้เกิดปัญหานี้อะค่ะ แต่ตอนนี้คุณก็รู้สึกได้มั่นคงกับตัวเอง แล้วก็ความรักแล้วนะคะ ปัญหานี้ก็เลยไม่ค่อยส่งผลอะไรกับคุณมากเท่าไหร่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างค่ะในเดือนนี้ ชาวราศีพิจิกนะคะ บางคนที่กำลังรอคนรักเดินทางมาหาค่ะ เขาจะมาเร็วๆนี้นะคะ เขากำลังเฝ้ารอพบเจอคุณมากๆเลยค่ะ เขาอยากจะเจอคุณนะคะ แล้วก็อยากจะใช้เวลาด้วยกันค่ะ ใครนะคะที่เคยคิดว่าความรักครั้งนี้จะจบลงไปอะค่ะ ไม่จบนะคะ คนคนนั้นน่ะเขายังรักคุณอยู่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อะค่ะ อยากจะแนะนำอะไรความรักชาวราศีพิจิกบ้างค่ะไพ่นะคะก็ได้บอกว่าตอนนี้อะค่ะ คุณพร้อมแล้วนะคะ หรือว่าคนรักของคุณนะคะ เขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปอะค่ะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นอะไรนะคะ พวกคุณสองคนก็พยายามที่จะต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันเพื่อให้มันผ่านไปได้นะคะ แล้วก็ไพ่ก็อยากจะบอกอีกนะคะว่าเร็วๆนี้อะค่ะ เอ่อ อาจบางคนนะคะ อาจจะมีการขอแต่งงานได้นะคะ แฟนคุณเหมือนเขาพร้อมแล้วค่ะ ที่จะอยากเดินหน้าไปกับคุณนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกลำดับขั้นนะคะ ใครคุยๆอยู่ก็อาจจะได้มีการขอเป็นแฟน ถ้าใครเป็นแฟนก็อาจจะได้พูดคุยวางแผนในอนาคตในเรื่องการแต่งงานอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของคนมีคู่ค่ะ เราไปต่อกันที่สุขภาพกันเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสุขภาพของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะชาวราศีพิจิกคะ เหมือนก่อนหน้านี้อะค่ะ หรือว่าตอนนี้เองนะคะ คุณแบบไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเองเท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะทำงานหนักนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคุณนะคะ ที่จะดูแลสุขภาพอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าใจหนึ่งคุณก็อยากทำอยู่นะคะ อยากจะบาลานซ์สุขภาพตัวเองให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ อยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มอะค่ะ หรือว่าคำแนะนำจากไพ่นะคะว่าอยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคุณค่ะ ไพ่ก็ได้บอกนะคะว่าให้เลิกคิดเรื่องเครียดๆเรื่องเดิมๆนะคะ หรือว่าเรื่องที่ทำให้คุณทุกข์ใจอะค่ะ อยากให้จบปัญหานั้นไปนะคะ ไม่อยากให้คุณเครียดแล้วก็คิดมากค่ะ เพราะว่าบางทีอะค่ะอาจจะเป็นการคิดไปเองก็ได้นะคะ สิ่งที่เราคิดไปเองอะค่ะ บางทีอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ค่ะ อาจจะทำให้เราเครียดเปล่าๆนะคะ ไพ่ก็อยากจะแนะนำแบบนี้นะคะ ยังไงซะก็อะไรที่ทำให้คุณเครียดนะคะ ก็ลองตัดปัญหานั้นทิ้งไป หรือว่ามองหาวิธีการแก้ไขปัญหาดีกว่านะคะ ดีกว่าที่จะคิดแบบจมปลักอยู่กับปัญหานั้นอะไรแบบนี้ค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ ที่คำแนะนำรายเดือนค่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกบ้างคะไพ่ก็ได้บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะขยันทำงานในเดือนนี้นะคะ เติม passion ให้กับตัวเองค่ะ คุณจะพบกับความมั่นคงนะคะ แล้วก็พบความสุขด้วยค่ะ บางคนนะคะจะได้มีความสุขกับคนในครอบครัวนะคะ ออกไปเที่ยวออกไปใช้เวลาด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ ยังไงก็ลองดูนะคะ เติมไฟเติม passion ให้กับตัวเองค่ะ หรือว่าทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะไพ่บอกว่านะคะ ลองออกไปมองหาดูค่ะว่าอะไรที่จะเติมไฟเติม passion ให้คุณได้บ้างค่ะ มีตัวเลือกให้คุณได้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรค่ะ คุณลองดูนะคะ แล้วจะทำให้คุณได้มีความสุขมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงนะคะ รายเดือนของชาวราศีพิจิกประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ มิมี่นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีข่าวดีนะคะ สองเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือมิมี่นะคะ จะทำดวงราย เอ่อ ดวงความรักนะคะ ของชาว สิบสอง ราศีค่ะ ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถรอติดตามได้นะคะ โดยการกด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันเร็วๆนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีอีก เอ่อ หนึ่งข่าวดีนะคะ ก็คือดวงส่วนตัวค่ะ เนื่องจากได้รับการตอบรับดีมากๆเลยนะคะ มีคนเข้ามาดูกับมิมี่เยอะมากๆเลยค่ะ เลยอยากจะตอบแทนทุกคนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษในเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือ สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักไปที่ ไลน์ แอดของมิมี่ได้เลยนะคะ วันนี้มิมี่ก็ไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สนับสนุนกันและกัน วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ